สวัสดีครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้เราไปกู้ตุ้มลูกแรกกันครับผมณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับสองห้าหกหกนะครับผม เดี๋ยวจะเอาลูกนี้ไปลงด้วยนะครับลูกเล็กนะครับผม อยู่ในท้องแม่น้ำใหญ่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าลูกแรกวันนี้จะได้เยอะขนาดไหน ตอนนี้เดินทางไกลหน่อยนะครับผมกว่าจะถึงลูกแรกเพราะลูกแรกจะตั้งไว้ไกลหน่อยนะครับ ได้ครบกำหนดกู้พอดีนะครับจะสามวันนี้แล้ว เมื่อวานฝนตกนะครับไม่ได้ลงนะครับเดี๋ยววันนี้เจอกันครับผม มากันแบบเรือเปล่าเลยครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าสำหรับวันนี้จะได้มากได้น้อยนะครับ ครับลูกแรกของเราลงจอดไปที่เรียบร้อย นี่ครับสำหรับลูกแรกนะครับ อันนี้หัวตุ้มโผล่แล้วนะครับเห็นไหมครับน้ำลงนะครับผม
ไม่เยอะพอได้
พอได้นะครับ เก็บตุ้มลูกนี้ก่อน นี่ครับกำลังปลดหลักอยู่นะครับผม ลูกแรก
ไอ้เนี่ยคน กินจากของกันหมดแล้ว
แล้ว
เหยื่อหมดแล้ว
นิดหน่อย ลูกแรกได้นิดหน่อยนะครับผม อืมก็ไม่หน่อยอ่ะพอได้ ก็พอได้นะครับลูกแรก เราจะทำการใส่อาหารละลงต่อเลยนะครับ โอ้สวยๆงั้นเลย นี่ปลา ตะภาพนะครับ อันนี้ตะเพียนทองนะครับ ตะเพียนทองนะครับ หงาหย่อนหน่อยนะครับตอนนี้กำลังแก้นิดนึงนะครับ ปลาวันนี้ก็ตัวใหญ่มาก
มันจะบางแล้วเดี๋ยวต้องหาที่แบบ
ตุ้มแรกนะครับก็พอได้นิดหน่อยครับ
หาที่มันแบบ
เดี๋ยวทำการลงลูกแรกไว้ก่อนนะครับผม
อาจจะ อาจจะขึ้นไปเหนือนู่น
ครับทำการใส่อาหารลูกที่หนึ่งอยู่นะครับ ทำการลงต่อเลยนะครับผม ครับ ก็ทำการใส่ไว้ที่เดิมนะครับ
ลองเปลี่ยน อุ้ย
โอเคครับผม
เอานี้ดีกว่าวะ เอานี้ดีกว่า
ทำการปักหลัก มัดตุ้มอยู่นะครับ นะครับผมลูกแรกเสร็จที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปต่อกันลูกสองนะครับ ไปครับไปต่อกันลูกที่สองครับผม ลูกที่สองจ้า จอดเรียบร้อย อืมเคลื่อนแรงครับผมเคลื่อนแรง ลูกที่สองนะครับ นี่ครับลูกที่สองนะครับ หลักโพแล้วเห็นไหม น้ำลงนะครับ มีตัวดีไหมล่ะ พอได้ไหม พอได้นิดหน่อยนะครับลูกที่สอง เอาแล้ว อือหือไม่น้อยนะครับไม่น้อย ถึงลูกสองก็พอได้นะครับผม สวยๆงั้นเลย เดี๋ยวทำการใส่อาหารแล้วลงต่อเลยนะครับผม หลักๆให้แน่นนะครับ ทำการลงลูกที่สองอยู่นะครับแต่เราไปต่อกันลูกที่สามนะครับผม วันนี้สองลูกก็โอเคอยู่นะครับ นี่ใส่น้ำไว้อยู่นะครับผม ต้องคอยสเปรย์น้ำไว้เรื่อยครับ เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สามครับผม จ้าไปต่อกันลูกที่สามเลยครับผม สองลูกก็โอเคนะครับวันนี้ อ่า ครับลูกที่สามนะครับ ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ ไหนดิ
ท้ายมาที่
ครับสำหรับลูกที่สามนะครับผม กำลังขึ้นนะครับ นะครับลูกที่สามกำลังปลดหลักอยู่นะครับ
ลงน้ำแบบไหลอื้อๆแล้วดีดี ลองมีตัว น้ำแรงมากอะไม่มีตัวเลย ลองลงน้ำแรงแล้วไม่มีอะไรเหลือ
ไหลหมด
เหลือหมดเลย อืม
อืมไอ้กดเข้าอีกไง
เนื้อหัก อืม
งาหักเลย มากดเข้าอีกแล้ว
ไม่มีไว้กดมันหักไปแล้ว
ออกไปแล้วมั้ง
หักงาเขาสองหาง
เก็บขึ้นมาเลยก็ได้ ไว้เอาลูกใหม่มาลง
เก็บขึ้นเลย
อ่าลูกที่สามนะครับ
เก็บกลับบ้านได้นะ ไปดู
อืมพอได้เลยครับผม
งาหักเลย
อ่าหักเลยสามลูกวันนี้ก็เต็มลำเรือแล้วนะครับ
สองงาเลย
โอเคครับ
หักสองงาเลย
เก็บไปเลย โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สี่นะครับผม สามลูกเต็มคาราเบลอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สี่ครับผม นะครับ ลูกที่สี่ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผมรุนแรงหน่อยครับ คลื่นใหญ่ เออเอาน้ำตรงนั้นออกให้ก่อนก็ได้ ครับสามลูกนะครับลูกที่สี่ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันได้มากได้น้อยนะครับลูกที่สี่ นะครับลูกที่สี่นะครับลงจอดเป็นที่เรียบร้อย กำลังขึ้นนะครับ อ่ามาแล้วลูกที่สี่ขึ้นแล้วนะครับ ไปแล้ว โอ้พอได้เลยครับโอ้โห ตัวใหญ่ว่ะพ่อ ตัวมันเลอะเลยอ่ะ โอ้ลูกที่สี่ลงมาเต็มลำเรือแล้วครับเนี่ย
เปิดกู้ห้าลูกพอ
นี่ครับสี่ลูกนะครับโอ้โห
น้ำใส่น้ำใส่น้ำ
เยอะเลย เดี๋ยวลงต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันลูกที่ห้าครับ นี่ครับเหยื่อก็พอดีเหลือสี่ลูกพอดีนะครับเพราะว่าไม่พอนะครับจะกู้ห้าลูกเหยื่อไม่พอนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้สี่ลูกนะครับผมเต็มคาราเบลเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กู้ใหม่
สำหรับวันนี้จบภารกิจแล้วครับ สี่ลูก นี่นะครับสำหรับวันนี้จบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสี่ลูกนะครับผม เต็มคาราเบลเลยครับ เต็มหมดเลยทุกตัวเต็มหมดเลยทุกช่องนะครับผม สวยสวยทั้งนั้นเลยครับ ตะเพียนทองนะครับตะเพียนเงินนะครับ นี่ แล้วแต่พื้นที่เลี้ยงไม่เหมือนกันนะครับผม สำหรับวันนี้ไม่ไหวแล้วครับสี่ลูกก็แน่นเรือแล้วที่แรกว่าจะกู้ห้าลูกนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ